นี่คือสภาพความเสียหายของบ้านเรือนที่ตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ หลังเกิดเหตุท่อก๊าซระเบิดส่งผลให้มีเปลวไฟโหมไหม้บ้านเรือน เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา และจนถึงขณะนี้มียอดผู้เสียชีวิตแล้ว 3 ราย บาดเจ็บ 52 ราย มีบ้านเรือนเสียหาย 39 หลัง มีรถยนต์เสียหาย 76 คัน รถจักรยานยนต์อีก 71 คัน ขณะนี้สาเหตุของการระเบิดยังคงไม่เป็นที่แน่ชัด อยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยทีมวิศวกรจากปตท.และเจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐาน โดยท่อส่งก๊าซที่เกิดการระเบิดนั้น เป็นท่อส่งก๊าซธรรมชาติของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ซึ่งทางปตท.เองยืนยันว่าจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยในวันนี้ได้มีการนำถุงยังชีพจำนวน 300 ชุด มามอบให้แก่ผู้ประสบเหตุ พร้อมเตรียมมอบเงินเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 5 ล้านบาท ผู้ป่วยสาหัสรายละ 500,000 บาท ผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรายละ 200,000 บาท และผู้ป่วยที่กลับบ้านได้แล้วรายละ 50,000 บาท ส่วนบ้านเรือนที่เสียหายจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ปตท.จะรับผิดชอบในการซ่อมแซมให้ทั้งหมดตามความเป็นจริง โดยในระหว่างซ่อมแซมจะดำเนินการเช่าอพาร์ตเมนต์ให้ผู้ประสบเหตุได้พักอาศัยอยู่ชั่วคราว อย่างไรก็ตามยังคงมีผู้ประสบเหตุรายอื่นๆ ที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน และยังรอคอยความชัดเจนในการให้ความช่วยเหลือ เช่นกรณีของแม่ค้าที่ขายของอยู่ในโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดี ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากจะทำให้ข้าวของเสียหายแล้ว ยังต้องหยุดขายของหลังจากนี้ จึงต้องการการเยียวยาในส่วนของรายได้ที่จะต้องขาดหายไป
ก็ตกใจค่ะ เสียงไฟ มันระเบิดขึ้นมาแล้วมีไฟลุกอะค่ะ แล้วก็มันดังขึ้นมาอีกทีดังน่ากลัว
มีหน่วยไหนประสานที่จะให้ความช่วยเหลือหรือยังคะในส่วนนี้
ก็ยังไม่มี
ก็ยังค่ะ
เราจะเรียกร้องอะไรไหมคะในเรื่องของ
ก็ต้องไปสำรวจทรัพย์สินก่อน
เสียโอกาสทางอาชีพ
ต้องดูของ ก็ยังไม่รู้อะเนาะยัง
ก็อยากเรียกร้องเพราะเราก็ไม่ได้ขายของเลย
ค่ะ
มันก็มีผลกระทบกับเราด้วย
เดี๋ยวก็ต้อง คุยเขาอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงค่ะ
ก็ดูว่าเขาจะเยียวยาเรายังไง
เขาจะเยียวยาเรายังไง
ค่ะ
รอดูก่อนค่ะ ทุกอย่างแหละตอนนี้
<chuckles> ก็ ยังกลัวอยู่กลางคืนนอนไม่ได้เลยมันทั้งเสียงทั้งเหตุการณ์อ่ะมันเราหลับตาไม่ลงอ่ะ
ไม่เหลืออะไร
ติดอยู่ในหัว
ใช่
ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลตำรวจมาตั้งอยู่ภายในศูนย์ประสานงานช่วยเหลือที่วัดเปรงราชบำรุงเพื่อให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ประสบเหตุ อีกทั้งทางสถานีตำรวจภูธรเปรงยังได้ตั้งจุดโรงพักเคลื่อนที่เพื่อให้ผู้ประสบเหตุได้เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันในเรื่องต่างๆเช่นเอกสารหายหรือทรัพย์สินเสียหายเป็นต้นพร้อมยืนยันช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องของการตรวจสอบเหตุท่อส่งก๊าซระเบิดนั้นขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานโดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ตั้งคณะทำงานดำเนินการตรวจสอบพื้นที่และสอบพยานบุคคล
ส่วนนี้ทางผู้บัญชาของ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับท่านก็ได้ตั้งคณะ พนักงานสอบสวนรวมถึงเจ้าที่ฝ่ายสืบสวน เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับลงมาดำเนินการในพื้นที่นะครับมีการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุจากผู้ชำนาญการฝ่ายพิสูจน์หลักฐานของตำรวจเรานะครับ แล้วก็มีการสอบพยานบุคคลนะครับซึ่งขั้นตอนนี้อยู่ระหว่างในการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ ตอนนี้ก็มีการสอบในส่วนของพยานบุคคลนะครับ คนที่ทำงานอยู่ใกล้เคียงในช่วงก่อนเกิดเหตุหรือใกล้เคียงเวลาที่เกิดเหตุครับ
ด้านหลังนี้คือแนวของท่อส่งก๊าซที่มีการระเบิดแล้วก็ดีดตัวขึ้นมา ซึ่งในขณะนี้ได้มีเจ้าหน้าที่วิศวกรจากบริษัทปตท.รวมกับเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการจากกองพิสูจน์หลักฐานกำลังเร่งหาสาเหตุของการระเบิด โดยท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเปรงได้ยืนยันด้วยว่าหากสอบสวนแล้วพบว่าเป็นการกระทำที่เกิดจากความประมาทจะต้องมีผู้ที่ถูกดำเนินคดีเอาผิดอย่างแน่นอน วรัทยา ปัทมวิทูล The Reporters รายงาน